สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับพี่น้องครับ ก็เรามาถึง พระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสองแล้วนะครับพี่น้อง ก็ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะครับพระธรรมสดุดีหนึ่งร้อยห้าสิบบท แต่เราก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เรียนไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในค่ำคืนนี้เราอธิษฐานกันก่อนนะครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ เรารู้ว่าพระองค์ทรงมีพระประสงค์ที่จะให้เราได้เรียนรู้พระองค์ แต่ถึงแม้ว่า ตัวหนังสือจากพระคัมภีร์พระองค์จะจะไม่ชัดเจนแต่ว่า เราก็รู้ว่าพระองค์จะทรงโปรดประทาน ความเข้าใจในถ้อยคำต่างๆเหล่านั้น ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพรความกระตือรือร้นของเรา ที่จะทำความเข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้า จากตัวหนังสือที่บันทึกไว้อย่างจำกัดนี้ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ได้ทรงโปรด ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่พี่น้องทุกคนในทุกจิตใจที่หิวกระหายปรารถนาชีวิตที่จะจำเริญขึ้น ในวิถีทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบพระคุณพระเจ้าเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย บรรดาบุคคลที่แสวงหา น้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระเจ้า ยิ่งกว่าหาทรัพย์สินนั้นพระเจ้าทรงพอพระทัย และพระองค์จะทรงอวยพระพร ทั้งชีวิตในโลกนี้ด้วยในร่างกายนี้ด้วยที่จะไม่ขาดแคลนสิ่งใด ดังที่พระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าจงแสวงหาความ แผ่นดินสวรรค์และความชอบธรรมของพระองค์ ก่อนแล้วพระองค์จึงจะประทานสิ่งต่างๆให้ขอบพระคุณพระเจ้า ขอให้ถ้อยคำของพระองค์ที่ได้กล่าวไว้นั้นเป็นจริงเสมอในชีวิตของเรา เราอธิษฐานและมอบในค่ำคืนนี้ไว้อยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนครับ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับพี่น้องครับเรายังคงอยู่ในบทที่ห้าสิบสองของพระธรรมสดุดีซึ่งก็ยังคงพูดถึงเรื่องของโดเอกคนเอโดมอยู่นะครับ อย่างที่ผมบอกกับพี่น้องว่า พระวจนะของพระเจ้าในบทนี้นะครับ ได้ถูกเขียนขึ้นเนี่ยถูกประพันธ์ขึ้นจากเบื้องหลังเนื้อหาของเรื่องราวของคน ของ โดเอกนะครับคนเอโดมนั้นนะครับ ที่ได้ไปฟ้องกษัตริย์ซาอูลว่า กษัตริย์ว่าท่านดาวิดนั้นได้ไปหาอาฮิเมเลกนะครับปุโรหิตที่เมืองโนบแล้วก็อาฮิเมเลกนั้นก็ช่วยเหลือท่านโดยการให้ดาบให้อาหารอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งสุดท้ายแล้ว ซาอูลก็ได้สั่งให้โดเอกนั้นสังหารปุโรหิตของพระเจ้าที่เมืองโนบนั้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับที่โดเอกทำเช่นนั้น พี่น้องครับเรามาดูในข้อที่ห้าต่อนะครับ ข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ได้กล่าวว่าข้าแต่พระเจ้าแต่พระเจ้าจะทรงคว่ำเจ้าลงเป็นนิจ พระองค์จะทรงฉวยและดึงเจ้าจากเต็นท์ พระองค์จะทรงถอนรากถอนโคนเจ้าจากแดนคนเป็น คนชอบธรรมจะเห็นและเกรงกลัว และจะหัวเราะเยาะคนอธรรมกล่าวว่า จงดูบุรุษผู้ไม่ให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยของตน แต่ไว้ใจในทรัพย์สินมากมายของเขา เขาเข้มแข็งในความปรารถนาชั่ว นะครับสามข้อนะครับ พี่น้องครับท่านดาวิดเนี่ยได้กล่าวด้วยด้วยความโกรธนะครับใน คือเราดูในภาษาของภาษาของตัวหนังสือเนี่ยนะครับ เราก็พอที่จะเห็นได้ว่า ท่านก็กล่าวด้วยความด้วยความมีอารมณ์นะครับว่าพระเจ้าจะทรงคว่ำเขา นะครับในถ้อยคำนี้ ก็แสดงว่า ท่านดาวิดก็รู้สึกว่าเขียนแล้วเนี่ยมันก็มีมีอารมณ์นี่ครับในที่ที่โกรธนิดหน่อย บอกว่าพระเจ้าจะทรงคว่ำเขาลากเขาออกจากที่เขาอาศัยอยู่ก็คือ ในถ้อยคำในสำนวนนี้ก็บอกว่าพระองค์จะทรงฉวยและดึงเจ้าจากเต็นท์นะครับหมายความว่าพระองค์จะทรงลากเขาออกมาจากที่อาศัย นะครับเวลาพูดถึงเต็นท์เราก็ต้องเข้าใจว่าเบื้องหลังของ ชาวยิวนั้นนะครับก็ เคยอาศัยอยู่ในเต็นท์นะครับก็ส่วนมากก็ ยังมีเผ่าบางเผ่านะครับที่อาศัยอยู่ในเต็นท์เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงเต็นท์ก็ พูดถึงที่อยู่อาศัยของเขานะครับบอกว่าพระเจ้าจะทรงคว่ำเขาลงพระองค์จะทรงลากเขาออกมาจากที่อายุอาศัย แล้วก็ในถ้อยคำที่บอกว่าสำนวนที่บอกว่าพระองค์จะทรงถอนรากถอนโคนเจ้าจากแดนคนเป็นคือหมายความว่า จะไม่ให้มีที่เขายืนไม่ให้มีที่เขายืนนะครับและแม้แต่ลูกหลานของเขาก็จะลำบากและไม่มีอนาคต อันนี้คือข้อความอันนี้คือถ้อยคำ ที่ ท่านดาวิดได้เขียนไว้ในข้อที่ห้านะครับ ในในความหมายนั้นว่าพระเจ้าจะทรงคว่ำ และก็ให้เขาออกจากที่อยู่อาศัยไม่ให้มีที่ไม่ให้มีที่ยืน แม้แต่ลูกหลานก็จะลำบากและไม่มีอนาคตพี่น้องครับ ถ้าลักษณะของคนที่เป็นคนชั่วและจะถูกพระเจ้าทำอย่างนี้ก็น่ากลัวนะ นะครับก็น่ากลัวนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าพระเจ้าไม่อวยพรนะครับสำหรับคนชั่วนะครับไม่ใช่แค่พระเจ้าไม่อวยพร แต่พระเจ้าจะทรงคว่ำเขาไม่มีที่ยืนไม่มีที่อาศัยแม่แม่ลูกหลานก็ลำบากไม่มีอนาคตนี่ก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวมาก นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ในพระวจนะของพระเจ้าในตอนหนึ่งที่บอกว่าอย่าอิจฉาคนชั่วเนี่ย นะครับเพราะว่าคนชั่วไม่มีอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอ่านในข้อนี้เราจะเห็นว่าพระเจ้าจะทรงตอบแทนเขาตอบแทนคนเหล่านั้นที่เป็นคนชั่ว เราเองไม่มีหน้าที่นะครับที่จะไปแก้แค้นอย่างที่พระวจนะของพระเจ้าสอนนะครับว่าถ้าใครนะครับทำไม่ดีกับเรานะครับหรือคนชั่วใดๆที่ทำไม่ดีกับเราเราไม่มีหน้าที่ในการไปแก้แค้น นะครับไม่มีหน้าที่ในการที่จะไปแสวงหาหนทางในการที่จะตอบแทนเขาให้สาสมกับสิ่งที่เขาทำ นะครับเรามอบให้กับพระเจ้าครับพี่น้องครับเรามอบให้กับพระเจ้า ครับพระเจ้าเองจะทรงเป็นผู้ที่ตอบแทนเขาเอง นะครับดังนั้นถ้าเราอ่านในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้เราเราจะเห็นว่า พระเจ้าจะทรงกระทำกับเขาอย่างอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับเหมือนในพระวจนะของพระเจ้าข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแม้แต่ลูกหลานของเขาเองก็ไม่มีอนาคตจะมีความยากลำบากด้วย นั่นคือผลของคนชั่วนะครับที่ได้ทำอย่างเหมือนกับโดเอกนะคนเอโดมนั้นนะครับ พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนที่เที่ยงธรรม ได้เห็นแล้วก็เกรงกลัวพระเจ้าด้วยนะเมื่อพระเจ้าทรง เมื่อพระเจ้าทรงลงโทษคนชั่วเนี่ยนะครับ คนเที่ยงธรรมก็จะได้เห็น ท่านดาวิดได้กล่าวว่าคนชอบธรรมจะเห็นแล้วก็เกรงกลัวพระเจ้า นะครับเพราะเพราะคนที่รุ่งเรืองมั่งคั่งด้วยความชั่วร้ายเนี่ยพระเจ้าจะทรงเอาคืน นะครับพระเจ้าจะทรงเอาคืนเพราะฉะนั้นทุกอย่างเรามอบให้กับพระเจ้านะครับถ้าเรามอบให้กับพระเจ้า นะครับชีวิตของเรา ก็จะสามารถดำเนินอยู่ในทางแห่งความชอบธรรมได้ นะครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็หมายหมายความว่าถ้าเราเองนะครับ หาทางที่จะแก้แค้นหรือตอบแทนคนที่คนที่ชั่วหรือทำไม่ดีเนี่ยนะครับพี่น้องต้องไม่ลืมนะครับ มันจะลากเราเข้าไปสู่ความความทุกข์ใจด้วยนะครับไม่ได้หมายความว่าเราแก้แค้นได้ นะครับเราทำเขาได้เราตอบแทนอย่างสาสมที่เขาทำได้อย่างเงี้ยทำกับเราได้อย่างเงี้ยแต่พี่น้องอย่าลืมนะครับว่า เราเองก็ต้องรับผลนะครับของการที่เราเข้าไปมีส่วน ในสิ่งเหล่านั้นด้วย เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่พระเจ้าทรงปกป้องเราไว้นะครับจากคนที่ทำชั่วร้ายต่อเรานะครับก็คือการที่เรามอบไว้กับพระเจ้าเห็นไหมครับเมื่อเรามอบไว้กับพระเจ้าพระเจ้าเองทรงเป็นผู้ตอบแทนเขาและเราเองก็ ไม่ต้องรับส่วนของความทุกข์ใจใดๆหรือปัญหาใดๆที่จะตามมาจากการแก้แค้น นะครับพี่น้องต้องไม่ลืมว่าเมื่อมีการแก้แค้นย่อมที่จะมีปัญหา ตามตามเรามาด้วยนะครับ พอพูดถึงการแค่แก้แค้นนี่นะครับก็ไม่ได้พูดถึงว่าแก้แค้นในเรื่องของการของการที่เราจะไปทำเรื่องใหญ่ๆในการที่จะทำร้ายเขาหรือฆ่าเขา บางทีการตอบแทนเขาด้วยด้วยคำพูดหรือ ด้วยการด่าด้วย การด้วยด้วยตอบแทนเขาสิ่งเหล่านี้ พี่น้องครับมันก็จะตามเรามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น การแก้แค้นนะครับหรือการตอบแทนคนชั่วไม่ควรนะครับแม้แต่คำพูดของเราเองก็ไม่ควรที่จะใช้ไม่ควรที่จะใช้วิธีนั้น นะครับเราอาจจะไม่ใช้วิธีในการทำร้ายเขากลับคืนแต่ว่าเราอาจจะใช้วิธีในการ ใช้คำพูดนะครับ ในการในการที่จะด่าว่าเขาอะไรต่างๆเหล่านี้พี่น้องก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าสิ่งเหล่า นั้นก็จะมีผลที่จะ กลับมาสู่เราเช่นเดียวกันดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดอย่างที่พระวจนะของพระเจ้า สอนก็คือมอบไปกับพระเจ้านะครับอย่าทำการแก้แค้นแต่จงมอบไปกับพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงเป็นผู้ตอบแทนนะครับเช่นเดียวกันที่ท่านดาวิดได้พูดเช่นนั้นพี่น้องครับท่านดาวิดนั้นเราไม่เห็นว่านะครับในในเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เราไม่เห็นว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยท่านดาวิดได้ทำกับโดเอกคนเอโดมนั้น หรือไม่อย่างไรหรือได้ตอบแทนหรือได้แก้แค้น คน โดเอกคนเอโดมนั้นหรือเปล่าหรืออย่างไรอันนี้เราไม่เห็น นะครับแต่ว่า สิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะครับท่านดาวิดได้กล่าวว่าพระเจ้าจะทรงคว่ำเขาเองพระเจ้าจะทรงดึงเขาออกจากเต็นท์จากที่อยู่อาศัยของเขาพระเจ้าจะทรงถอนรากถอนโคนเขา นะครับนี่คือสิ่งที่ท่านกล่าวไว้ นะครับและผมก็เชื่อว่าท่านดาวิดคงจะไม่แก้แค้นนะครับ พี่น้องครับการแก้แค้นเนี่ยเราเราจะไม่เห็นจะไม่ค่อยเห็นในท่านดาวิดนะครับ พี่น้องจำได้ไหมครับตอนหนึ่งที่ท่านดาวิดเนี่ยต้อง หนีนะครับจากการที่ลูกของท่านทำการกบฏ นะครับและท่านต้องหนีเนี่ยจะมีคนหนึ่งที่ไปตะโกนด่าท่าน นะครับแต่ท่านก็มองในแง่ดีว่า ถ้าพระเจ้าทรงใช้เขาให้มาด่านะครับเราก็ต้องรับผลตรงนั้นไปแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยครับเมื่อท่านกลับมาท่านก็ไม่ได้ทำการแก้แค้นคนคนนั้น นะครับอันนี้คือสิ่งที่ เป็นตัวอย่างที่ดีของการไม่แก้แค้นนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าท่านดาวิดไม่มีหัวไม่มีใจไม่มีไม่มีอารมณ์โกรธในการแก้แค้นท่านก็มีนะครับบางครั้งเนี่ย นะครับท่านก็ต้องการที่จะแก้แค้นแต่ว่าพระเจ้าก็ปกป้องท่าน ไม่ให้ทำการแก้แค้นนะครับเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับก็ขอให้เราเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเรามีความรู้สึกโกรธมีความรู้สึกขมขื่นใจต่อใครและเราคิดว่าจะทำการตอบแทนแก้แค้นเขาด้วยทางหนึ่งทางใดเนี่ย ขอพระเจ้าทรงระงับยับยั้งเรานะครับเพื่อว่าเราจะได้ไม่ต้องรับผล นะครับที่มันจะเกิดขึ้น ในการทำการแก้แค้นของเราด้วย พระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะปกป้องเราไว้นะครับในความชอบธรรมในความบริสุทธิ์ ดังนั้นพระองค์จึงทรงตรัสไว้ว่ามอบการแก้แค้นนั้นไว้กับพระองค์และพระองค์จะทรงตอบแทนคนเหล่านั้นเองนะครับ พี่น้องครับในข้อที่แปดกับข้อที่เก้าเรามาดูด้วยกันนะครับ ในข้อที่แปดบอกว่าส่วนข้าพเจ้าเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียวสดในพระนิเวศของพระเจ้า ข้าพเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าเป็นนิจนิรันดร์ ข้อที่เก้าบอกว่าข้าพระข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระองค์เป็นนิจ เพราะพระองค์ได้ทรงทำเช่นนั้นต่อหน้าผู้จงรักภักดีของพระองค์ ข้าพระองค์จะประกาศพระนามพระองค์ เพราะเป็นพระนามประเสริฐ นะครับ ในข้อที่แปดกับข้อที่เก้านะครับซึ่งเป็นสองข้อสุดท้ายของในบทนี้นะครับ ท่านดาวิดได้พูดถึงเรื่องของมะกอกนะครับต้นมะกอกนะครับบอกว่าท่านเป็นเหมือนต้นมะกอกเขียวสดในพระนิเวศของพระเจ้า ก็แสดงว่าพืชชนิดนี้เนี่ย มันมีมีความสำคัญและก็มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องของพระนิเวศของพระเจ้าแน่นอนนะครับต้นมะกอก พี่น้องครับต้นมะกอกเนี่ย มันมีหลายพันธุ์นะมีหลายชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องต้นมะกอกสำหรับชนชาติอิสราเอลกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับก็เป็นความรู้รอบตัวให้กับพี่น้องด้วย เพราะว่าถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะได้ยินเรื่องของน้ำมันมะกอก นะครับ ต้นมะกอกอะไรต่างๆนะครับ พี่น้องครับมะกอกอย่างที่ผมบอกว่ามีหลายพันธุ์นะครับแต่ว่าพันธุ์ที่นิยมและก็มีความสำคัญทางศาสนายิวอันนี้ที่ผมบอกว่าทำไมเราจึงต้องมาศึกษาเรื่องของต้นมะกอกเพราะว่าต้นมะกอกนะครับมันมีความสำคัญทางศาสนายิว นะครับแล้วมันจะทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราเรียนรู้เรื่องนี้ พันธุ์ที่นิยมและก็มีความสำคัญทางศาสนายิวเนี่ยเขาเรียกว่ามะกอกพันธุ์ olive นะครับอย่างที่เราบอกในภาษาอังกฤษคือ olive ก็คือน้ำอ่าก็คือน้ำมันมะกอกนั่นแหละแต่จริงๆแล้วน้ำมันมะกอกพันธุ์นี้เป็นมะกอกที่ ให้น้ำมันมากนะครับ เพราะฉะนั้นมะกอกมีหลายพันธุ์นะครับและมะกอกที่ให้น้ำมันเยอะเนี่ยก็คือน้ำน้ำมะกอกพันธุ์ olive นะครับ olive นะครับ มะกอก olive นี่เป็นมะกอกชนิดที่นำมาทำน้ำมันคือมาเอามาคั้นน้ำมัน เห็นไหมครับพี่น้องครับพืชบางชนิดที่ให้น้ำมันเนี่ยอย่างเช่นอย่างเช่นปาล์มก็เหมือนกันนะครับต้นปาล์มนี่ก็ให้น้ำมันแต่ว่าน้ำมันจากปาล์มกับน้ำมันมะกอกเป็นน้ำมันคนละคนละชนิดคนละแบบ นะครับน้ำมันที่เราใช้ในการทำอาหารเป็นน้ำมันมะกอกจาก olive นะครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็น้ำมันมะกอกชนิดนี้แล้วก็ให้น้ำมันมากเหมือนปาล์มเหมือนกันนะครับให้น้ำมันแต่ว่าไม่ได้ปาล์มทุกชนิดนะที่จะให้น้ำมันเยอะมันก็มีปาล์มชนิดที่ให้น้ำมันเยอะ นะครับ มะกอกเป็นอ่ามะกอกชนิดนี้เป็นมะกอกที่ให้น้ำมันเป็นพืชท้องถิ่นนะครับในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ก็ใน จริงๆแล้วเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับในประเทศไทยถ้าพี่น้องอยากจะรู้ว่า มะกอก olive นี่มันเป็นยังไงนะพี่น้อง search เข้าไปใน Google นะแล้วมันจะมีภาพให้ให้เราเห็นด้วยนะครับมันจะเป็นลูกเล็กๆนะครับ เป็นพืชท้องถิ่นในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเป็นไม้ยืนต้นลำต้นเนี่ยออกสีเทาขาวนวล ต้นจะโค้งงอดอกสีขาว นะครับเป็นสีขาวครีมขนาดเล็กแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยครับผลเล็กเท่ากับหัวแม่มือเองที่ผมบอกผลมันเล็กนิดเดียวเองนะครับเท่าหัวแม่มือนะครับผลดิบสีเขียวผลสุกเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแดงและก็สีม่วงนะครับ พี่น้องครับเนื้อมะกอกโอลีฟรับประทานได้แต่มีรสเฝื่อนนะแต่มีสารอัลคาลอยด์ครับจึงต้องนำไปดองเกลือก่อนรับประทาน น้ำมันมะกอกโอลีฟใช้ ปรุงอาหารแทนน้ำมันพืชหรือเนยนะครับอันนี้เป็นเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะครับที่บ้านผมก็ซื้อน้ำมันมะกอกไว้เอามาใช้เพื่อที่จะเอามา มาผัดนะครับทำอาหารนะครับแล้วก็ใช้ผสมในน้ำสลัดและผมคิดว่าบางคนอาจจะเคยกินนะน้ำมันมะกอกชนิดเนี้ยนะครับในน้ำสลัดใช้เป็นยารักษาโรคด้วยนะครับ เป็นยารักษาโรคบำรุงกระดูกบำรุงผลต่างๆนะครับก็บอกว่าในผลมะกอกโอลิฟสีเขียวหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยพลังงานหนึ่งร้อยสี่สิบห้าแคลอรี่ มีไขมันถึงสิบห้ากรัมคาร์โบไฮเดรต สามกรัมเส้นใยสามกรัมโปรตีนหนึ่งกรัมแล้วก็คอเลสเตอรอลไม่มีนะครับไม่มีคอเลสเตอรอลผมถึงบอกว่ามันมีประโยชน์ดังนั้นเราจะเห็นว่าสุขภาพอนามัยของพวกชาวยิวเนี่ยนะครับ ก็จะมีสุขภาพที่ดี นะครับแล้วก็ไม่ค่อย ผมเชื่อว่าไม่ไม่ไม่ค่อยมี ไขมันในเส้นเลือดนะไม่ค่อยมีคอเลสเตอรอลแล้วก็พวก พวกชาวยิวเนี่ยจะไม่ผมเชื่อว่าจะไม่ตายไม่ตายด้วย เขาเรียกว่าไขมันเส้นเลือดตีบไม่มีนะครับเพราะว่าเวลาเขาจะกินสัตว์นะครับมันเป็นบทบัญญัติเลยนะครับบทบัญญัติในพระวจนะของพระเจ้าเลยที่บอกกับชนชาติอิสราเอลว่าห้ามกินไขมันสัตว์ นะครับห้ามกินไขมันสัตว์เพราะฉะนั้นเวลาเขาฆ่าสัตว์จะเป็นแพะแกะหรืออะไรก็ตามแต่นะครับเวลาถวายเป็นเครื่องบูชาเนี่ยเขาจะตัดเลาะไขมันออกหมดเลย แล้วก็เอาไขมันเหล่านั้นไปเผาแต่พระเจ้าทรงสั่งไว้เลยว่าจงเผาไขมันนั้นให้เป็นเครื่องถวายบูชา คือหมายความว่าพระองค์ไม่มีพระประสงค์ที่จะให้พวกอิสราเอลนั้นกินไขมันสัตว์เลยนะครับเพราะฉะนั้นไขเนื้อนะครับ คนพวกอิสราเอลก็จะกินแต่เนื้อสัตว์ที่ไม่มีไขมัน นะครับพระเจ้าทรงตรัสว่าถ้าใครกินไขมันสัตว์นะก็จะถูกอเปหินะครับอันนี้เป็นพระเจ้าทรงสั่งไว้แล้วเราจึงเห็นว่าสติปัญญาของพระเจ้าเนี่ยในการดูแลสุขภาพคนของพระองค์เนี่ยก็จะอยู่ในบทบัญญัติของพระเจ้านะครับ แล้วก็พวกอิสราเอลนั้นก็จะกินน้ำมันมะกอกอันนี้แหละครับ ในในการทำอาหารประจำวันของเขา เขาจึงมีสุขภาพที่ดีนะครับพี่น้องครับเวลาเราอ่านในพระคัมภีร์ในพระคัมภีร์เดิมต่างๆอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยนี่เราก็เอานำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับในเรื่องของการกิน กิน อาหารต่างๆนะครับว่าอะไรกินได้อะไรกินไม่ได้เนี่ยถึงแม้ว่าเราไม่ได้ยึดถือนะพี่น้องครับเราไม่ได้ยึดถือ พระบัญญัติเดิมแล้วนะครับเพราะแน่นอนว่าพระบัญญัติเดิมก็ไม่มีไม่มีผลต่อชีวิตของเราแต่ว่าเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยเราก็มีสติปัญญาใช้สติปัญญาในการที่จะนำเอาสิ่งที่ดีๆนะครับในบทบัญญัติเนี่ยนำมาใช้ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไม่กินเลือดก็ดีอยู่แล้วนะใครจะไม่กินหมูก็ดีอยู่แล้วครับเพราะว่าในพระบัญญัติก็บอกว่าห้ามกินหมูนะครับแต่แต่พี่น้องบอกว่าไม่ไม่กินหมูก็ก็ดีครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าเรากินก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับห้ามกินสัตว์นะครับ น้ำที่ไม่มีเกล็ด อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับห้ามกินสัตว์ที่ไม่เคี้ยวเอื้องไม่มีกีบอะไรต่างๆเนี่ยถ้าพี่น้องจะนำมาใช้นะมันก็เป็นสิ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องนะ แต่ว่าเราไม่ได้มานำมาใช้เป็นเพราะว่าพระบัญญัติสั่งห้ามนะครับแต่ว่านำมาใช้เนี่ยให้เป็นประโยชน์อันนี้คืออันนี้คือสติปัญญาที่เราสามารถหาได้จากพระวจนะของพระเจ้าในพระคัมภีร์เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นบางคน ก็ถามผมบอกว่าเราจะหยุดงานวันเสาร์นี้ได้ไหมไม่ทำงานวันเสาร์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือนกับการรักษาวันสะบาโตนะทำได้ไหมผมบอกก็ทำได้อะไม่ได้ผิดอะไร นะก็เราทำได้แต่ก็นั่นไม่ใช่เป็นบทบัญญัติที่จะห้ามเราในการรักษาวันสะบาโตนะอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องนั่นแหละการถวายสิบลดก็เหมือนกันเมื่อไม่กี่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนโน้นนะครับเราก็นั่งคุยกันเรื่องของการถวายสิบลดเพราะพี่น้องบางคนนี่ก็ยังไม่เข้าใจนะเรื่องการถวายสิบลดเพราะว่าเขาเข้าใจว่าผมสอนว่าไม่ให้ถวายสิบลดพี่น้องครับผมบอกว่าไม่ให้ถวายสิบลดเนี่ยตามบทบัญญัติคือหมายความว่าเพราะบางคนเนี่ยผมเป็นห่วงเรื่องของการที่ถวาย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะบัญญัติสั่งไว้อันเนี้ยไม่ถูกต้องแต่ถ้าพี่น้องจะถวาย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตั้งใจไว้ตรงนั้นนะเป็นความเต็มใจเนี่ยมันก็ทำได้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ได้อย่างเช่นเรื่องนี้นะครับพี่น้องครับพี่น้องจะรับประทานอ่าไข น้ำมันที่เป็นน้ำมันพืชที่เป็นน้ำมันโอลิฟเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่า พี่น้องครับในประเทศไทยเราเนี่ยน้ำมันมะกอกตัวเนี้ยก็ค่อนข้างจะมีราคานิดนึงนะครับมันอาจจะ มันอาจจะแพงนิดนึงสำหรับเราแต่ว่ามันเป็นมันเป็นน้ำมันที่ดีมากนะครับแต่ก็มีน้ำมันพืชอื่นๆนะพี่น้องครับที่จะเป็นน้ำมันพืชที่มี ที่ ดีต่อสุขภาพของเราพี่น้องก็ลองใช้สติปัญญาในการดูแลสุขภาพร่างกายนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเพื่อว่าเราจะมีชีวิตอยู่ยืนยาวเป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้านะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงน้ำมันโอลีฟน้ำมันมะกอกโอลีฟไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น นอกจากว่าพวกยิวเนี่ยจะใช้น้ำมันมะกอกในการที่จะทำอาหารหรือว่าเป็นอาหารดูแลสุขภาพแล้วเนี่ยพวกชาวยิวเนี่ยใช้น้ำมันมะกอกสำหรับตะเกียงในพระพลาหรือในพระวิหารนะครับซึ่งพระเจ้าทรงสั่งไว้ทรงสั่งชนชาติอิสราเอลนะครับใน อพยพบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ยี่สิบเนี่ยพระองค์บอกว่าเจ้าจงสั่งชนชาติอิสราเอล ให้นำน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ที่สกัดไว้นั้น เพื่อให้ความสว่างเพื่อจะให้ตะเกียง นั้นส่องสว่างอยู่เสมอพี่น้องครับในในพระพลาหรือในพระวิหารเนี่ยเขาก็จะมีเชิงตะเกียงนะครับ ที่พระเจ้าทรงสั่งให้มีการจุดตะเกียงนั้นอยู่เสมอไม่ให้ตะเกียงเหล่านั้นดับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็จะใช้น้ำมันมะกอกตัวนี้นะครับในการที่จะใส่ ในตะเกียงนั้นเพื่อให้น้ำมันเนี่ยมันหล่อเลี้ยงไฟอยู่ตลอดเวลานะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความสำคัญใน ในศาสนาในพิธีทางศาสนานะครับตามบทบัญญัติเดิมนะครับนอกจากจะใช้เป็นอาหารยังใช้เป็นสิ่งบริสุทธิ์ในการทำให้ตะเกียงนั้นมีไฟอยู่ตลอดเวลาในพระพลาหรือในพระวิหารของพระเจ้านะครับนอกจากนั้นนะครับพวกยิวจะใช้น้ำมันมะกอกเนี่ย ในการทำน้ำมันเจิม นะครับแล้วก็ทำเครื่องหอมในการเผาเครื่องหอมน้ำมันเจิมอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นมันมีส่วนสำคัญซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏอยู่ในอพยพบทที่สามสิบข้อที่ยี่สิบสองถึงสามสิบสามนะครับได้บอกว่าพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงเอาเครื่องเทศพิเศษคือมดยอก น้ำซึ่งหนักหกกิโลกรัมและอบเชยหอมหนักครึ่งหนึ่ง คือสามกิโลกรัมและตะไคร้หนักสามกิโลกรัม การบูรหกกิโลกรัม ตามมาตราชั่งน้ำหนักของสถานนมัสการและน้ำมันมะกอกสี่ลิตร เห็นไหมครับนี่คือส่วนผสมเครื่องหอมนะครับในการทำการเจิม เจ้าจงเอาสิ่งเหล่านั้นมาทำเป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์ผสมเป็นน้ำหอมปรุงตามวิธีการของช่างปรุงน้ำมันนั้นจะเป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์แล้วจงเอาน้ำมันนั้นเจิมเต็นท์นัดพบ หีบแห่งพันธหีบแห่งสักขีพยานโต๊ะและเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับโต๊ะคันประทีปกับเครื่องใช้ประจำคันประทีปและแท่นเผาเครื่องหอม แท่นเครื่องบูชาทั้งตัวและเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับแท่นทั้งอ่างและฐานรองนั้นจงชำระและจงชำระของเหล่านี้ให้บริสุทธิ์ เพื่อจะได้บริสุทธิ์ที่สุดสิ่งใดๆมาถูกของเหล่านั้นก็จะบริสุทธิ์ไปด้วยแล้วเจ้าจงเจิมและชำระอาโรนกับบุตรของเขาให้บริสุทธิ์เพื่อเขาจะได้เป็นปุโรหิตปรนนิบัติเราจงกล่าวแก่ชนชาติอิสราเอลว่านี่เป็นน้ำมันเจิมอันศักดิ์สิทธิ์สำหรับ เราตลอดชั่วชาติพันธุ์ของพวกเจ้าห้ามเจิมคนสามัญด้วยน้ำมันนี้และห้ามนำน้ำมันอื่นให้ให้มีส่วนผสมหรือน้ำมันนี้ เหมือนน้ำมันนี้น้ำมันนี้บริสุทธิ์มันจะบริสุทธิ์สำหรับพวกเจ้า ผู้ใดผสมน้ำมันหอมอย่างนี้หรือผู้ใดใช้ชโลมคนอื่นผู้นั้นจะถูกตัดออกจากการเป็นประชากรของเรา นะครับพี่น้องครับมีประเด็นมากมายเลยนะที่ผมอยากจะบอกพี่น้องอยากจะสอนพี่น้องจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้แต่ว่าเราไม่ได้ ไม่ได้สอนเรื่องนี้นะครับผมกำลังพูดถึงพระธรรมสดุดีบทที่ห้าสิบสองแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีบางคนบอกว่า เมื่อกี้ผมบอกว่าเราก็สามารถใช้นะครับ เหตุการณ์ในพระคัมภีร์เดิมมาใช้กับเราได้แต่พี่น้องครับเราใช้อันนี้ไม่ได้นะเราเอาน้ำมันนั้นมาทำเป็นน้ำมันศักดิ์สิทธิ์เจิมนะครับเหมือนกับผู้รับใช้พระเจ้าบางคนนะเอาน้ำมันมาเจิมพี่น้องต่างๆเนี่ย เขาบอกว่าเพราะว่า พระยาเวตรัสไว้อย่างนี้ในอพยพตอนเนี้ยไม่ได้นะพี่น้องอย่าไปทำอย่างนั้นเพราะว่าอันนั้นคือพิธีกรรมที่มันที่มันยึดติดอยู่กับบทบัญญัติเนี่ยมันจบไปแล้วนะครับและเราไม่สามารถที่จะนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาได้เพราะว่าถ้าเราฟื้นการเจิมอันศักดิ์สิทธิ์นั้นก็แสดงว่าเรากำลังอยู่ใต้บทบัญญัตินั้นนะครับมันไม่เหมือนกับการที่เราประยุกต์เอาเรื่องของ อาหารการกินอาหารมาใช้อันนั้นนะครับเป็นเรื่องที่เราทำได้แต่ว่าถ้าเราจะถ้าเราจะกลับฟื้นสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาโดยการโดยการทำน้ำมันบริสุทธิ์แล้วก็มาเจิมคนนั้นเจิมคนนี้เหมือนกับที่พระยาเวห์ทรงตรัสไว้ในพระธรรมตอนนี้อันนั้นเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วก็มีข้อจำกัดนะครับในพระธรรมตอนนี้ด้วยนะครับถ้าเราจะเอาตามบทบัญญัติข้อนี้อยู่ภายใต้บทบัญญัติข้อนี้พี่น้องต้องทำทุกอย่างอย่างละเอียดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไปทำแบบ ลวกๆแล้วจะเอามาทำแบบเอามาทำแบบที่ในอพยพบทที่สามสิบข้อยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สามนี้บอกไม่ได้นะครับถ้าจะทำก็ต้องทำละเอียดทั้งหมดแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับ สิ่งที่เป็นประเด็นก็คือว่า พระเจ้าไม่ได้ไม่ได้ให้เราอยู่ภายใต้บทบัญญัติที่จะทำสิ่งเหล่านี้อีกต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องตรงนั้นนะครับ พี่น้องครับในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยในบทบัญญัติเดิมเนี่ย เราต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นหลักการของการ ทำพิธีกรรมทางศาสนานั้นเนี่ยเราไม่สามารถนำมาใช้ได้แต่การที่เราจะประยุกต์ใช้สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์สำหรับเราที่เป็นหลักของความจริงในเรื่องของสุขภาพอนาสุขภาพอนามัยอะไรต่างๆนี้เราทำได้นะครับ พี่น้องครับนอกจากนั้นนะน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการทำอาหารในพิธีกรรมอื่นๆน้ำมันมะกอกนะครับอย่างเช่นพวกยิวเนี่ยใช้น้ำมันมะกอกเนี่ยนะครับน้ำมันมะกอกที่สกัดบริสุทธิ์เนี่ยถูตัวในทางพิธีทางศาสนานะ นะเขาถูตัวเขาคิดว่าและเขาเชื่อว่าจะทำให้เขาเนี่ยมีมีร่างกายที่บริสุทธิ์นะครับ ต้นมะกอกมีความสำคัญสำหรับพวกยิวท่านดาวิดจึงเปรียบตนเองเหมือนต้นมะกอกเขียวสดนะครับเราเห็นว่า มะกอกนั้นเนี่ยต้นมะกอกนั้นเนี่ยมีความสำคัญหลายๆด้านนะครับของคนยิวนะครับดังนั้นท่านจึงบอกว่าข้าพเจ้าเปรียบเปรียบเหมือนกับต้นมะกอกเขียวสดอันนี้คือที่มา ท่านไม่ได้เขียนสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาโดยที่อยู่ๆก็เขียนขึ้นมานะครับอยากจะเป็นต้นนั้นต้นนี้ไม่ใช่นะครับท่านเขียนขึ้นมาเพราะว่าต้นมะกอกมันมีความสำคัญนะครับในในวิถีชีวิตของชาวยิวนะครับและก็ในพระวิหารของพระเจ้าในพิธีกรรมทางศาสนาด้วยนะครับท่านบอกว่าท่านเป็นเหมือนกับต้นมะกอกเขียวปลูกไว้ในพระนิเวศของพระเจ้า นะครับทำไมที่บอกว่าปลูกไว้ในพระนิเวศของพระเจ้าหมายความว่า ต้นมะกอกต้นนี้อยู่ใกล้พระเจ้านะครับและเป็นต้นที่มีอายุยืนด้วยนะต้นไหนที่อยู่ใกล้พระเจ้านะครับ ต้นนั้นก็จะเกิดผลมากมีอายุยืนและก็เป็นประโยชน์ต่อต่อพระเจ้าและต่อผู้อื่น พี่น้องครับเช่นเดียวกันนะชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับถ้าเราอยู่ใกล้พระเจ้าเนี่ย พี่น้องไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะอายุสั้นนะไม่ต้องกลัวหรอกครับว่าเราจะไม่เกิดผลดีในชีวิต นะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะมีชีวิตที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นต่อพระเจ้าแน่นอนครับถ้าพี่น้องอยู่ใกล้พระเจ้านะครับเหมือนกับที่ท่านดาวิดบอกว่าเป็นเหมือนกับต้นมะกอกเขียวอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้านะครับ ถ้าพี่น้องอยู่ใกล้พระเจ้าพี่น้องจะมีอายุยืนผมเชื่อเช่นนั้นนะเพราะว่ายิ่งเราอยู่ใกล้พระเจ้ายิ่งเราได้รับถึง ถึงเขาเรียกว่า ผลแห่งพระสิริของพระเจ้านะครับที่จะบังเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานะครับสติปัญญาก็จะเกิดขึ้นกับเราเราก็จะเรียนรู้จักในการที่จะดูแลชีวิตรัก ดูแลสุขภาพของเราคนที่อยู่ใกล้พระเจ้าก็มีสติปัญญานะครับแล้วก็เราจะเกิดผลในทางแห่งความชอบธรรมนี้มากมายคนที่อยู่ใกล้พระเจ้านะแต่ถ้าคนที่อยู่ไกลพระเจ้าเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามกันทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นเป้าหมายของท่านดาวิดก็คือท่านปรารถนาที่จะวางใจท่านปรารถนาที่จะสรรเสริญพระองค์ตลอดไปนั่นคือสิ่งที่ท่านปรารถนาอยากจะวางใจในพระเจ้าอยากจะสรรเสริญพระองค์ตลอดไปและปรารถนาจะรอคอยพระเจ้านะครับไม่ว่าศัตรูคนนั้นที่จะโอหังเก่งกล้าสักเพียงใดนะครับท่านก็จะสรรเสริญพระเจ้าท่านจะรอคอยพระเจ้าของท่านนะครับท่านจะวางใจในพระเจ้าของท่านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าคนรอบข้างจะเป็นอย่างไรนะครับไม่ว่าศัตรูจะมีมากมายแค่ไหนท่านบอกว่าเป้าหมายของท่านคือท่านไว้วางใจในพระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป ครับ โอเคครับพี่น้องครับก็เราจบบทที่ห้าสิบสองนะ ขอบคุณพระเจ้านะครับในครั้งต่อไป เราก็จะมาดูใน บทที่ห้าสิบสามต่อนะครับห้าสิบสามบทที่ห้าสิบสามก็มีประเด็นที่เราจะมาทำความเข้าใจอีกหลายเรื่องนะครับในค่ำคืนนี้ก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องได้มีสุขภาพที่แข็งแรงมีสติปัญญาเพราะพี่น้องอยู่ใกล้ชิดพระเจ้านะครับให้อยู่ใกล้ชิดพระเจ้ามากๆนะครับขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับในค่ำคืนนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับเอเมนครับ